สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับเดือน สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายตรงที่ว่า แนวทางของเราเนี่ยมามาสองรอบคือตัวเด่นเนี่ยมาสองรอบนะครับแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆอืม ตัวจับคู่นี่ยากจริงๆนะครับผมอย่างลาวสามัคคีนะครับผมให้เก้ากับห้ารูดห้านะครับผลที่ออกเก้า หก ห้ากับหก เก้านะครับ ก็ของเราเนี่ยมาหมดเลยแต่ว่าตัวประกบคู่ไม่มานะครับใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หก ห้านะครับหรือว่าใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หก เก้านะครับผม ส่วนในรอบลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี นะครับให้แปดกับสี่นะครับผลที่ออกสี่ สาม สี่ สี่ สี่นะครับอืมนะครับเนาะกระจายเลยสายรูดนะครับใครวิ่งรูดที่สี่นะครับพี่เข้าไปที่สาม สี่แล้วก็สี่ สี่นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับสายรูดนะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับให้สามกับเจ็ดนะครับผลที่ออกสี่ เก้า สี่ กับหนึ่ง สี่นะครับรอบนี้หลุดนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้สี่เดินดีมากๆเนาะนะครับ มีแต่สี่ทั้งนั้นเลยไม่เผื่อตัวอื่นเลยนะครับ ก็ยังดีที่เรามาสายรูดนะครับสองรอบนะครับพี่ๆส่วนสายเจาะต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม ที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้ก็คือนะครับเราไปแบบ ว่องไวเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับพี่ๆลาวสามัคคีผมให้สี่กับศูนย์นะครับให้สี่กับศูนย์สายลูดให้ศูนย์นะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับแล้วก็สี่ หกนะครับ อันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ เมื่อคืนนี้สี่บนสี่ล่างเนาะวันนี้ขอเก้าก็แล้วกันนะครับ ให้สามกับเก้ารูดเก้านะครับตัวเน้น เก้า สี่ เก้า แปดนะครับ แล้วก็สาม แปดนะครับผม เนาะลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ส่วนนะครับแนวทางลาว วี ไอ พี นะครับช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยดีเลยนะครับลาว วี ไอ พี เนาะนะครับจะเป็นบางช่วงนะครับที่ช่วงไหนมาก็มานะครับลาว วี ไอ พี เนี่ยแต่ว่าลาวสามัคคี วี ไอ พี เนี่ย ผมว่ามาบ่อยสุดนะครับเนาะสอง สองแนวทางเนี่ยถือว่ามาบ่อยสุด นะครับ ลาว วี ไอ พี ผมได้สามกับเก้านะครับเหมือนกับลาว วี ไอ พี เลยนะครับเหมือนกับลาวสามัคคี วี ไอ พี เนาะได้สามกับเก้า ตัวเน้นนะครับผมเก้า หนึ่ง นะครับเก้า หนึ่ง เก้าห้า นะครับ แล้วก็ สามสี่ นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับสามลาวรอบดึกนะครับ วันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะ ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชม ขอให้มีโชคเด้งๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ